จากนั้นหลิวอี้ถิงก็เห็นกระเป๋าทั้งใบเล็กและใหญ่ของเจียงเสี่ยวไปเธอก็พูดว่าทำไมลูกถึงใช้เงินสิ้นเปลืองซื้อของมากมายขนาดนี้พ่อกับแม่ไม่ต้องการอะไรเลย เจียงเสี่ยวไปพูดว่าแม่ครับมันไม่ได้แพงอะไรมากหรอก หลินเจียอินกล่าวว่าแม่คะเสื้อผ้าที่เขาซื้อให้แม่กับพ่อครั้งนี้สวยมากลองใส่ดูก่อนก็ได้ค่ะ เดิมทีหลิวอี้ถิงไม่ต้องการที่จะรับของพวกนี้แต่หลังจากที่หลินเจียอินพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเธอก็เริ่มเปลี่ยนใจ ทันทีที่เสื้อผ้าอยู่บนตัวของเธอเธอก็ชอบมันอย่างบอกไม่ถูก แต่เมื่อเห็นราคาเธอก็ตกตะลึงเสื้อผ้าตัวเดียวราคาตั้งหนึ่งร้อยกว่าหยวนนี่มันแพงเกินไป มันคือเงินเดือนของเธอสองเดือนรวมกันเลย และที่มากไปกว่านั้นคือเจียงเสี่ยวไปไม่ได้ซื้อเพียงหนึ่งหรือสองตัวเท่านั้นแต่เขาซื้อมาให้เธอและหลินต้าเหวยหลายตัว เฮิร์ไม่น่าแปลกใจเลยที่ลูกสาวของฉันจะบอกว่าเจียงเสี่ยวไปใช้เงินมือเติบ เป็นแบบนี้เองสินะ ทั้งสองลองเสื้อผ้าใหม่เจียงชันเห็นแบบนั้นก็ได้พูดว่าคุณตาคุณยายใส่ชุดนี้แล้วดูดีมากเลยค่ะ ได้ยินหลานสาวชมทั้งสองมีความสุขมากจนหัวเราะออกมาเสียงดัง หลินเจียอินยังประหลาดใจที่สามีของเธอเลือกเสื้อผ้าได้ดีและเข้ากับทุกคนไม่รู้ว่าเสื้อผ้าที่เขาซื้อให้เธอนั้นจะเป็นอย่างไร เธออดไม่ได้ที่จะตั้งตารอ เจียงเสี่ยวไปก็ค่อนข้างพอใจกับการเลือกเสื้อผ้าให้พ่อตาแม่ยายของเขาจากนั้นเขาก็หยิบนาฬิกาโอเมก้าออกมาอีกสองเรือนยื่นให้หลินต้าเว่ยหนึ่งเรือนและให้กับหลิวอี้ถิงอีกหนึ่งเรือน ทั้งสองประหลาดใจมากเมื่อเห็นนาฬิกาที่เขาให้เพราะมันดูหรูหรามาก นาฬิกาเรือนนี้น่าจะมีราคาแพงมากใช่ไหมหลินต้าเว่ยถามขึ้นมา เจียงเสี่ยวไปตอบว่าพ่อครับเดิมทีผมอยากซื้อที่แพงกว่านี้ให้พ่อเขายกข้อมือขึ้นเหมือนของผม เขาเปลี่ยนน้ำเสียงและพูดต่อแต่เมื่อพิจารณาจากสถานะของพ่อแล้ว พ่อเป็นคนสาธารณะที่จะต้องได้ติดต่อสื่อสารกับสื่อและประชาชน ดังนั้นผมจึงซื้อเรือนที่ราคาถูกกว่าให้พ่อกับแม่ หลินต้าเหวยมองไปที่ข้อมือของเจียงเสี่ยวไปและเห็นว่านาฬิกาดูมีระดับกว่าเรือนที่มอบให้เขาเขาพอใจกับการตัดสินใจของลูกเขยมาก ลูกเขยคนนี้มีความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับกิจการราชการตั้งแต่อายุยังน้อยและรู้ว่ามันยากแค่ไหนที่ต้องพยายามติดดินเพื่อให้เข้ากับประชาชนมากที่สุด การวิเคราะห์ของเจียงเสี่ยวไปนั้นล้ำลึกมาก เฮ้อน่าเสียดายที่ลูกเขยคนนี้ไม่เล่นการเมืองไม่อย่างนั้นด้วยความสามารถและการสนับสนุนจากครอบครัวของพวกเธอไม่แน่ว่าผู้ชายคนนี้อาจจะได้ตำแหน่งที่สูงกว่าพี่ชายคนโตของเขาเสียอีกในอนาคต เมื่อนึกถึงเรื่องนี้หลินต้าเหวยก็มองเจียงเสี่ยวไปในใจรู้สึกเสียดายมาก เขาพูดว่าถึงลูกจะบอกว่าไม่แพง แต่มันก็ไม่ใช่ราคาถูกๆแน่นอนดูเหมือนจะเป็นแบรนด์จากต่างประเทศด้วย เจียงเสี่ยวไปพูดตามความเป็นจริงแบรนด์โอเมก้าครับเรือนของพ่อราคา หนึ่งพันสามร้อย หยวน ส่วนอีกเรือนนั่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย หยวน หลินต้าเหวยเงียบไปครู่หนึ่ง โอเคพ่อรับมันก็ได้ นาฬิกาที่มีราคามากกว่า หนึ่งพัน หยวนนั้นแพงมากจริงๆแต่ด้วยสถานะของเขาและหลิวอี้ถิงแล้วราคานี้จึงไม่คิดว่าแพงเท่าไหร่ ไม่โหดเกินไป แต่หลิวอี้ถิงตกใจและโพล่งออกมายังบอกอีกว่าเรือนนี้ราคาถูกอีกหรือมากกว่า หนึ่งพัน นี่ไม่เรียกว่าถูกแล้วเงินเดือนของแม่ทั้งปียังไม่ถึง หนึ่งพัน หยวนด้วยซ้ำเธอคงไม่กล้าสวมนาฬิกาที่มีราคาแพงเช่นนี้ หลินเจียอินยกนาฬิกาบนข้อมือของเธอขึ้นมาพยายามพูดเกลี่ยกล่อมว่าแม่เสี่ยวไปซื้อให้หนูเหมือนกัน เรือนนี้ราคามากกว่า หนึ่งหมื่น หยวนที่แม่ใส่แค่เรือนละ หนึ่งพัน กว่าหยวนเองไม่ใช่หรือคะ เจียงเสี่ยวไปยังกล่าวอีกว่าครับแม่เมื่อพิจารณาจากตำแหน่งของพ่อแล้วผมซื้ออันราคาถูกที่สุดมาให้แล้วเพื่อที่จะได้ใส่อย่างมั่นใจ หลังจากที่ลูกเขยและลูกสาวของเธอพยายามพูดเกลี่ยกล่อมสักพักเธอจึงยอมสวมโอเมก้าบนข้อมือของเธอ แม้ว่าลูกเขยคนนี้จะชอบใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแต่เขาก็ใจดีกับลูกสาวของเธอมาก นาฬิกามูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น หยวนก็ยอมซื้อให้เธอใส่ เมื่อก่อนเธอคิดว่าลูกสาวดื้อมากที่ไปแต่งงานกับเขาแต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าลูกสาวฉลาดจริงๆเมื่อคิดได้แบบนี้รอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้าของเธอ เมื่อเห็นหลินต้าเหวยเปลี่ยนจากนาฬิกาเรือนเก่าและสวมโอเมก้าที่เขาซื้อให้เจียงเสี่ยวไปก็พูดว่าพ่อครับไปสูบบุหรี่กันเถอะผมมีเรื่องบางอย่างจะเล่าให้ฟัง หลินต้าเหวยเหลือบมองเขาด้วยความประหลาดใจพยักหน้าแล้วเดินออกประตูไป เมื่อมองตามหลังของทั้งสองหลินเจียอินก็ทำหน้ามุ่ยเจียงเสี่ยวไปมีอะไรปิดบังทำไมถึงไม่พูดมันตรงนี้ต่อหน้าเธอและแม่ทำไมต้องพาพ่อออกไปพูดกันข้างนอกด้วย